เราจะทนกันไปได้นานสักเท่าไหร่ก็ทนกันไปเถอะเพราะความคิดถึงมันมากกว่า
ลุงยินดีต้อนรับหนูนกรการดา ลุงยินดีต้อนรับ หนูนกรการดา เป็นไงวะไอ้ถึก ฮะ ฮะ ไม่ดี <laughs> เอาใหม่ <laughs> เอาใหม่ บ้านทุ่งสวรรค์ยินดีต้อนรับ คุณนกรการดา <laughs> เย้
คุณนครการดาใช่เหรอพ่อ
เฮ้ยโอ้โห ชมพู่โอ้โหเอ้ยมาเงียบๆเลยโตตกใจหมด
แล้วพ่อจะให้ฉันเอากองยาวนำมาก่อนหรือไงล่ะ
แหม เธอ
อุ้ย
พูด
เออแล้วใครอะนกรการดา โอ้
มา
วันนี้หล่อนะเนี่ย
ฮะ
เมียใหม่พ่อเหรอ คิดยังไงเนี่ยมีเมียใหม่ตอนนี้ชีวิตดีเกินไปใช่ไหม
เฮ้ยนางชมพู่นี่นี่ข้าเป็นพ่อเองนะ หาเรื่องเดี๋ยวโต นี่อย่างนี้ ข้ามีเรื่องจะบอก
ไม่อยากรู้อะไม่ต้องบอก
อ้าว เฮ้ยชมพู่ชมพู่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนชมพู่ ชมพู่ ชมพู่ โถ่เฮ้ย นี่ ชมพู่นี่ฟังพ่อก่อนทีวะเฮ้ย ชมพู่ โธ่ นี่ตกลงนี่เองจะเป็นลูกหรือเป็นแม่ข้ากันแน่เนี่ย
เอาที่สบายใจเลยฉันเป็นอะไรก็ได้
แหมชมพู่ เออ เออนี่ เออชมพู่ลูกรักคืออย่างนี้นะเออวันเนี้ย พ่อจะมีแขกมาจากกรุงเทพเองอะช่วยทำตัวให้ดีๆหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวต้องให้เสียหน้าพ่อเข้าใจไหม
ทำไม ปกติฉันไม่ดีเหรอ แหมจะอะไรกันนักกันหนา แล้วแขกนี่ยังไง อินเดียบานาน่าหรือเปล่าทำไมต้องทำตัวดีๆด้วย แล้วดีปกติไม่สมเกียรติเขายังไง
เนี่ยเอาเป็นว่าแขกที่เขาจะมาวันนี้นะเขาจะทำให้บ้านทุ่งสวรรค์ของเราเนี่ยเป็นทุ่งสวรรค์จริงๆได้
สวรรค์ฝันเฟื่องนะสิ ทำไมไม่ติดสายลุงแล้วก็ปูพรมแดงต้อนรับซะเลยล่ะ
โอ้ยนางชมพู่นี่เองจะให้พ่อปูผ้าแล้วกราบเองก่อนหรือเปล่าฮะแหมถึงลูกคนนี้
เอานะฉันก็ล้อพ่อเล่นแหมหัวยังไม่ล้านทำน้อยใจไปได้ เขาเป็นใคร ทำไมต้องต้อนรับเกินจริงด้วย
คุณนกรการดาเนี่ยเขาจบจากเมืองนอกเมืองนาชุนะ เขาเรียนด้านการตลาดจากเมืองนอก เก่งเหมือนพ่อเขานั่นแหละ
อ๋ออยู่อีกไกลไหมเนี่ย อีกนิดเดียวเองครับ
พ่อ
เฮ้ยอะไรนางชมพู่
คนนี้เหรอ
ฮะ เฮ้ย
นี่ไงถึงแล้ว จอมรอด้วย ถึงยัง
ถึงแล้วครับ
หืมขืนใส่แบบนี้ไอ้ทุยคงอารมณ์เสีย อ้าว ทำไมไม่อาบน้ำอีกล่ะ ยิ่งช้าโคลนมันจะยิ่งแห้งติดหัว ทีนี้อ่ะสางทีหลุดทั้งหัวไม่รู้ด้วยนะ
ที่นี่ไม่มีน้ำอุ่นเหรอ ฉันเคยอาบแต่น้ำอุ่นน่ะ อาบแบบนี้ฉันไม่ชิน
อากาศร้อนขนาดนี้ใครเขาอาบน้ำอุ่นกัน
ก็ฉันไม่ชินจริงๆนี่นา ปกติฉันต้องแช่น้ำร้อนผสมน้ำมันกุหลาบป่าอย่างน้อยก็สิบห้านาทีอ่ะ มันจะทำให้ผิวเรานุ่มชุ่มชื่น นี่ ถ้าเธอไม่เชื่อเธอก็ลองทำดูสิ หืม นี่ จมูกฉันเพี้ยนเหรอ ทำไมฉันได้กลิ่นเหมือนอะไรเหม็นบูดอ่ะ หืม
ใช่จมูกเธอเพี้ยน ตอนนี้ก็รีบอาบๆไปก่อนเถอะนะดีกว่าเหม็นขี้ควายเอ้ยไม่ใช่เหม็นขี้โคลน ไปได้ละไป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 
นี่ ชมพูเธอไม่ได้กลิ่นจริงๆหรอ นี่มันเหม็นมากเลยนะ
อาไปเถอะนะ
อุ้ยตกใจหมดเลยป่ะ
ทำอะไรอยู่ครับ
ปอกกล้วยสิจะตากกล้วยเนี่ย เป็นไงลูกเหนื่อยไหม
ไม่เท่าไหร่ครับ
ยังไม่ได้อบน้ำผึ้งเลย
แบบนี้แหละครับ อร่อยดีแล้ว <laughs>
เหมือนเดิมเลยนะเราไม่เคยเปลี่ยน
อะไรอะไรก็เปลี่ยนไปทั้งนั้นแหละครับ
แล้วนี่จะออกไปไหนอีกไหมลูก
อืมเดี๋ยวต้องไปเปิดงานการเกษตรทนายอำเภอครับ
แล้วนี่ป่านนี้ยังไม่เตรียมตัวอีกแล้ว เดี๋ยวก็สายเหล่านี่
จะต้องเตรียมตัวอะไรอีกล่ะครับ คนคุ้นๆกันทั้งหมู่บ้าน ต่อให้ใส่หน้ากากนะเขาก็จำได้
ขวางโลกจริงๆนะเราเนี่ย พ่อเทพโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะลูก
เนี่ย ผมไม่อยากเป็นทั้งผู้ใหญ่ทั้งกำนันแหละครับ อยากเป็นเด็กตลอดไป จะได้นอนตักน้าสีดาได้ไง
พ่อเทพ คนเราเนี่ยก็ต้องโต ต้องมีความรับผิดชอบนะลูก อย่าทำเป็นงอแงไป
ผมก็งอแงกับน้าคนเดียวเท่านั้นแหละนะ
พ่อเทพ คิดถึงน้องบ้างหรือเปล่าลูก เจ้านกกาว่า เอ้ย ไข่ให้แม่ กาฟ้า แม่กา ก็หลงรัก คิดว่าลูก ในอุทร คาบเอาข้าว มาเผื่อ อ้าวจะไปไหนล่ะ ไม่อยู่กินข้าวกินปลากันก่อนเหรอ
ไม่กินหรอกครับ จะรีบไปแต่งตัว
จ้ะ หนูจะเป็นยังไงบ้างนะ นกรการดา
เราจะทนกันไปได้นานสักเท่าไหร่ก็ทนกันไปเถอะเพราะความคิดถึงมันมากกว่า
ถ้าฉันต้องการจ้างผู้เชี่ยวชาญด้านการทำนาฉันต้องไปหาใคร
มีอยู่คนหนึ่ง
จอมสรุปเจอไหมเนี่ยคุณธัญเทพอะไรของนายอะ
คนนี้แหละครับ
ก็คือเธอ นั่นเอง ที่ฉันเฝ้าคอยจะพบผู้ชายคนนี ที่แสนดีจะรักเธอตลอดไป ก็คือเธอ นั่นเอง ที่เป็นคำตอบสุดท้ายที่ฉันได้เจอ ฉันรักเธอที่สุด